สวัสดีครับ วันนี้นะครับผมจะมารีวิวเยลลี่สไปเดอร์แมนนะครับ แต่ในคลิปผมถ้าเกิดคลิปนี้ผมลงอ่ะผมจะตั้งชื่อว่าเยลลี่ลูกตานะครับผม เพราะว่าสไปเดอร์แมนผมผมเขียนไม่ได้นะครับผม ก็มันจะเป็นยังไงเดี๋ยวเราไปดูกันเลย อย่างแรกนะครับเป็น เป็นลูกลูกสไปเดอร์แมนสีเขียวนี่ มีสามสีนะครับ อันนี้สีเขียวสีแรก นี่เป็นไง ต่อไปอย่างที่สองก็คือเป็นเยลลี่สไปเดอร์แมนสีขาวนะครับผมนี่ ต่อไปอย่างสุดท้ายนะครับก็คือเป็นเยลลี่สไปเดอร์แมนสีฟ้านะครับนี่ นี่เป็นไงทุกคน เดี๋ยวให้ดูก่อนว่ามันมีกี่สี นี่เป็นไง มีสามสีนะครับผม ก็สำหรับคลิปนี้นะครับถ้าเกิดถ้าถ้าใครชอบนะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe ด้วยนะครับ บ๊ายบาย อย่าลืมกดกระดิ่งกันด้วยนะครับ